แต่ว่าอาตมาเป็นฝันดีมากเลยที่ได้บอกไปในเบื้องต้นน่ะนะก่อนหน้านั้นน่ะที่ถ่ายเอาอยู่นะที่ว่า บอกตอนเช้านะพูดความฝันให้ฟังตอนเช้าวันบุญกฐินนะ
ค่ะปู่
เจ๊ตังว่าไม่ชัดนะ
ค่ะไลฟ์สดพร้อมได้มื้อนั้นปู่
อืม เออไม่ชัดนะนะ
ค่ะ
อืม อืม
เมตตาเล่าให้ฟังใหม่นะคะมื้อนี้
อืมอาตมา อ่าก็ฝันว่า อาตมา ฝันว่าได้ อืมพอ หลวงของเฮาล่ะเพิ่นเสด็จมายืนอยู่ทางหน้าอาตมา พอหลวงของเฮานะ
ครับ
อาตมานับถือเพิ่นหลายยามเวลาสวดมนต์สวดพรก็อธิษฐานถึงเพิ่นตลอดนะ อืมเพิ่นเสด็จมาทางหน้าอาตมาก็เลยย่างไปแล้วเอามือไปกอดเพิ่นนะ มือสองข้างนี่นะเข้าใจไหม
ครับ
เอาไปกอดเพิ่นอาตมาดีใจหลายปลื้มปีติดีใจหลายน้ำตาไหล ไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่าอันนั้นนะดีใจก็น้ำตาไหลนะเจดังบางที ไม่ใช่ว่าแต่แต่อันนั้นนะไม่ใช่ว่าแต่เสียใจนะดีใจก็น้ำตาไหลนะบางทีนะ อืมนั่นแหละ อืมแต่ว่าอาตมาก็ว่า อันนั้นแล้วญาติโยมก็คงสิเข้าใจอยู่ดอก สิอยู่นำคันแม่นโชคลาภมานะ อืม แต่ว่าอาตมาอาตมาว่าอาตมาฝันดี อืมฝันเห็น พ่อหลวงเฮานี่ ที่เพิ่น สวรรคตไปแล้วเนาะพูดผิดจะให้บาปเด้อสวรรคตได้เนาะ
ค่ะ ค่ะปู่
อืมใช้คำว่าสวรรคตอาตมาดีใจไหม อาตมาก็ไม่ได้ว่าพูดเป็นเลขเป็นหวยหรอกแต่ว่าดีใจมาก อืมดีใจจริงๆพูดตรงๆเลย อืม แต่ว่าพออาตมามาพิจารณาเบิ่งแล้ว <coughs> ก็อยู่กับ พิจารณาดูแล้วก็น่าจะอยู่กับ วันสำคัญสำคัญเนี่ย อืม วันเดือนปีเกิดพศอย่างที่สำคัญสำคัญนะ กับเพิ่นนะเข้าใจวะ
ค่ะ
พ่ออาตมามาพิจารณาเลยเด้ แต่ว่าจะเป็นอะไรอาตมาก็ไม่รู้ แต่ว่าก็เป็นแนวทางที่พูดแบบนี้เข้าใจไหม ก็เป็นแนวทางแล้วแต่จะพินิจพิจารณาได้ แต่ว่าอยู่น้ำวันสำคัญวันเดือนปีเกิดเอียงนี่แหละเข้าใจปะ
ค่ะ
ครับ
อยู่ตรงนี้แหละ อันนี้บ่เคยบอกได้กี่บอกจริงนะ มีแต่บอกความฝันแล้วก็แล้วแต่ว่าฝันดี อาตมาบ่ได้ถือว่าเป็นเลขเป็นหวยดอกแต่อาตมามีความสุขใจที่ได้ฝันเห็นผู้มีบุญญาบารมี อืมฝันเห็นผู้มีบุญญาบารมี อืมตอนพระองค์อยู่เฮาก็ดีใจพระองค์ อันนั้นเฮาก็ขึ้นฮอดเพิ่นเนาะเพิ่นหมดไปแล้วแม่นบ่ล่ะ อืมกับบุญบารมีเพิ่นยังรักสมรักษาได้เจตัง
ค่ะ
อืมไผฟ้าอาณาประชาราษฎร์ ญาติโยม ก็อยู่เย็นเป็นสุขเนาะในน้ำมีป่าในน้ำมีเขาจังซี่นะ เฮาก็ได้เอาคำสอนของพ่อเฮามาประพฤติปฏิบัติไหมเศรษฐกิจพอเพียงไหมเจดัง
ค่ะ
อืมเฮาก็ได้เดินตามรอยพ่อเฮา อืมซึ่งเพิ่นวางไว้ให้ละนี่ล่ะ ก็ได้ระลึกถึงตลอดเวลาสวดมนต์ภาวนาถ้ามาก็ได้อธิษฐานถึงตลอดท่านเป็นผู้มีบุญญาบารมี อืมไม่ใช่ธรรมดาผู้ใดได้ฝันเห็น นี่ไม่ใช่ธรรมดาอืม ฝันเห็นผู้มีบุญญาบารมีอันนี้ดีเลย อืมดีแน่นอนแม้แต่ความฝันก็ดี อืมฝันเห็นรูปพระรูปเจ้าพระพุทธรูปองค์ใหญ่พระธาตุเจดีย์ยังก็ดีเลยนะ ฝันเห็นครูบาอาจารย์ใหญ่ๆหลวงปู่มั่นหลวงปู่ฝันนี่ก็ดีเลย แค่ฝันซื่อๆเด้เจ๊ดัง
ค่ะ
ดีเลยเด้บ่แม่นธรรมดาเด้ นั่นพี่นี่พิจารณาให้เบิ่งดี ดีเลย อืมญาติโยมที่มีโชคมีลาภนี่ บางท่านบางคนเป็นเด้เขาจะฝันดีเด้ ฝันว่ามีคนเอานั้นเอานี้มาให้ยังไงนะ ญาติโยมที่มีโชคมีลาภที่ได้ ฝันว่าได้นั่นได้นี่นะหรือว่าฝันเห็นผู้รักผู้ใหญ่ผู้คนมีบุญญาบารมีอย่างนี้นะ คนจะมีโชคมีลาภเป็นอย่างนั้นนะ อืมอืมถ้าคนบ่มีโชคบ่มีลาภกับฝันบ่ดีเด้เกี่ยวกันอยู่เด้เนาะ อืมมันมีแนวเด้แนวมื้อนี้นะอันแนวมองบ่เห็นนี่เข้าใจบ่
ค่ะ ค่ะ
มีแนวอยู่เด้อันลึกๆนะบ่แม่นว่าเฮางมง่ายเด้ อืมมีอยู่อืม เพราะฉะนั้นก็พิจารณาเอาเด้อมันสวดมนต์ภาวนา แผ่เมตตา ให้แก่ผู้ล้มหายตายจากไปแผ่บุญแผ่กุศลไปทำบุญทำทานไป เก็บเล็กผสมน้อยร้อยรัดเป็นพุ่มพวงแห่งดวงใจ อืมเก็บไว้เก็บเล็กผสมน้อยไปอืม สวดมนต์ภาวนาไปเสริมดวงให้เจ้าของ อืมแนวมุนีก็ใช้ปัญญาในการฟังพิจารณาไตร่ตรองให้ดีบ่แม่นว่าอาตมาแนะนำบ่แม่นว่าอาตมาส่งเสริมเนี่ยอาตมาพูดให้ฟังว่าอาตมาน่ะฝันดีแต่ก็พูดไปแล้วก่อนหน้านั้นนะแต่ว่าอันนี้มา พูดอีกอืมพูดอีกอืมญาติโยมเขาเจ้าก็ว่าอยู่อืมคืออยู่นำอ่าวันสำคัญวันเดือนปีเกิดอีหยังเพิ่นล่ะว่าท่านเขาเจ้าวางกันเนี่ย อืมเอาความฝันดูเขาเจ้าฟังอ่ะนะ จักสิตียังไงนะเข้าใจปะ
ครับ
อืมเอามือนี่ไปกอดเพิ่นเนี่ย อืม อืมเพิ่นก็กอดเฮาเฮาก็กอดเพิ่นน่ะ เฮาก็น้ำตาไหลแต่ว่าเพิ่นบ่เว้าหยังเด้ อืมพอเฮานี่เพิ่นบ่เว้าหยังเด้ บ่เว้าหยังจักคำเลย อืมอาตมาก็ไหายอาตมาน้ำตาไหลเลยตอนนั้น อาตมาก็เลยว่าโอ้ยเป็นนิมิตหมายอันดีเด้อว่าซั่น อืมเป็นนิมิตหมายอันดีพอสิระลึกถึงเพิ่นตลอด ก่อนสิหลับสินอนนะระลึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์บิดรมารดาครูบาอาจารย์เจ้าฟ้ามหากษัตริย์ผู้มีบุญมีคุณทั้งหลายนะผู้ทรงศีลทรงธรรมทั้งหลายนี่จะระลึกอยู่ตลอดอืมขอบุญขอคุณเพิ่นอยู่ตลอดแต่จังว่าดีนั่นแหล้วอืมก็ไปได้มาได้ก็แคล้วคลาดปลอดภัยได้ล่ะ อืมไปได้มาได้ก็ดีได้ล่ะอืมอยู่ซุ่มกินเย็น มีความสุขความเจริญกับนี่ล่ะคุณศีลคุณธรรมนี่แล้วรักคุณรักษาก็ได้ อืมมันก็มีนั่นล่ะก็มีแค่นั้นล่ะอันบอกสู่ฟังก็ได้ มีหยังถามบ่ อืม มีอะไรไหม
ค่ะ ก็ถือว่าปู่อั่นเมตตาเนาะค่ะเล่าความฝันให้อั่น
อืม
แฟนช่องฟังเนาะค่ะเนาะ
อืม เราจะนึ่งและล่ะแต่ว่า
ค่ะ
อันญาติบอกคือญาติโยมฟังอยู่
ค่ะ
เราเราก็เดี๋ยวเขาจะมาถามมีแต่คนมักมาถามเนาะ
ค่ะ
ฝันเราบ่เนาะกันหน่อยโอ้เราฝันแล้วกันเนาะ ฝันแล้วฝันว่าจังไดมันก็ฝันว่านี่แล้วเห็นพ่อเฮานี่แล้วซั่นเนาะ พอแต่ว่าฝันเท่านั้นญาติโยมก็จะก็ว่าเอออยู่นำวันนี่ล่ะวันเดือนปีเกิดอีหยังนี่ล่ะนะอยู่นำมื้อสำคัญสำคัญไหม
ค่ะปู่
อืมเขาเจ้าก็ว่าจังหั่นล่ะญาติโยมก็เลย อาตมาก็ว่าโอ้อาตมาฝันดีแล้วจะกี่น้ำยังกับหมู่แต่ว่าฝันดีเราก็ดีใจเท่านั้นตัว ก็บ่ได้มีหยังหลายเด้อืม อืม นั่นน่ะ มีหยังอีกบ่ อืม มีหยังอีกบ่
ยังบ่มีค่ะปู่
มีหยังถามบ่ อืมมื้อเจ้าฝันดีบ่ล่ะให้ข้อยถามขึ้นในประเทศนี้ หืม
ฝัน
หืม พ่อบ้านฝันดีไหม
บ่ได้ฝันนะครับ
อืมเจ๊ตังฝันดีไหม
อันนอนหลับแต่ว่าหากยังบ่ทันได้ฝันอยู่ค่ะปู่แต่ว่าหาก ก็เป็นลางๆค่ะยังบ่ชัดเจนนะคะปู่
นั่นแหล้วข้าจะนอนหลายก็บ่ฝันแล้วเนาะนอนฝันได้ไหมล่ะเดี๋ยวมาถามโยมกับฝันได้คือกันตัว
ค่ะ
ข้ากับฝันได้ตัว
อันเฮายังเฮายังบ่นิ่งจิตบ่นิ่งกับปู่มันฝันบ่ชัดเจนนะแหมคะ
จะพูดให้ฟัง คนที่ฝันบ่อยๆนี่คือคนจิตไม่นิ่งเด้เจ๊ตัง
บ่ค่ะปู่
เออคนที่ฝันบ่อยๆนี่ หมายถึงว่าไม่ค่อยมีสมาธิจะมางออย่างเลยเลยนะ
ค่ะ
ผู้ใดกับฝันได้เด้ จิตอาวรณ์ เทพสังหรณ์ กรรมบันดาล อาหารเป็นพิษถ้าจะไม่ผิดถ้าพูดผิดขออภัยอย่าให้บาปเด้อ จิตอาวรณ์คิดถึงลูกถึงหลานก็ฝันเห็นลูกเห็นหลานแล้ว
ค่ะ
คิดถึงผัวถึงเมียก็ฝันเห็นลูกเห็นผัวเห็นเมียน่ะนะจิตอาวรณ์ไหม
ค่ะ
ห่วงหาอะไรอาวรณ์นะเข้าใจปะ
ค่ะ
ถ้าพูดผิดอย่าให้บาปเด้อเทพสังหรณ์เหมือนเทวดามาบอกนั่นบอกนี่ในความฝันก็มีเด้ ที่เกิดอันนั้นอันนี้ขึ้นมาบอกเลขบอกหวยก็มีคือกัน ถ้าพูดผิดจะให้บาปเด้อจำไม่ค่อยได้เท่าไหร่อ่านหนังสือตำรามา จิตอาวรณ์เทพสังหรณ์กรรมบันดาลเนี่ยก็ยังมูเจ้าสร้างบุญสร้างกุศลไว้เขาจะเอิ้นว่ากรรมดีเข้าใจปะ
ค่ะปู่
สิ่งที่เป็นกุศลนะ กรรมบันดาลกับฝันเห็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ฝันเห็นพระพุทธรูปใหญ่ฝันเห็นแนวดีแนวงามฝันเห็นเจ้าฟ้ามหากษัตริย์ผู้ทรงศีลทรงธรรมผู้มีบุญมีคุณนะ นี่แหละจิตอาวรณ์เทพสังหรณ์ กรรมบันดาลนี่นะ ขันต่างแต่บาปไหนกับฝันแต่แนวบดีนะเข้าใจปะ ฝันว่าได้ตกนรกนี่นะ
ค่ะ
อืม ฝันแบบบดีไหมเจ๊ดัง
ค่ะ
อืมอืมกรรมบันดาลขันนอกจากแต่คุณงามความดีไรกับฝันดีนะกรรมบันดาลที่ในฝันดีนะ เทพเทวดากะหักมาบอกโชคบอกลาภท่านอยากร่ำอยากรวยอยากมั่งอยากมีก็สร้างบุญสร้างกุศล เอ่อบุญที่บันดาลเขาเองเทพเทวดาคนที่ปกปักรักษาเขาเองอาหารเป็นพิษจังซี่นะ
ค่ะ
อืมกินอาหารเป็นพิษกินแนวมันคลั่มนะ
ค่ะ
อืมกินแนวมันเจ็บท้องปวดท้องเจ็บท้อง ก็ฝันว่าเจ้าของท้องแตกจังซี่นะเข้าใจบ่
ค่ะ
แต่ว่าท้องบ่ได้แตกดอกนะมันปวดท้องนำนะนอนทับแขนเจ้าของจังซี่นะทางเที่ย
ค่ะ
ก็ฝันว่าเจ้าของแขนขาดมันปวดนะ จังซี่นะมันมีนะ
อืม
อืมจิตอาวรณ์เทพสังหรณ์กรรมบันดาลอาหารเป็นพิษมีสี่อย่างนี่แหละถ้าจำไม่ผิดในตำราเขากล่าวไว้อยู่นะ เคยได้ยินบ่หนูบ่เคยได้ยินเด้อเพื่อ
เคยได้ยินครับ
ยังค่ะ
นั่นแหละนั่นแหละเป็นประโยชน์นะเจ๊ดำ
ยังบ่เคยได้ยิน ค่ะ
สิ่งที่ไม่เคยได้ยินก็จะได้ยิน สิ่งที่ได้ยินแล้วก็จะได้ยินเข้าใจไหม
ค่ะ
อืมเพราะฉะนั้นฟังในวันนี้ก็อย่าเชื่อ เดี๋ยวจะเป็นการงมงาย แล้วก็อย่าปฏิเสธว่าไม่เชื่อ เดี๋ยวจะพลาดโอกาสในการรู้การเห็นการเข้าอกเข้าใจนะเข้าใจไหม
ค่ะ
อืมสิ่งใดก็ตามที่อาตมาได้พูดไปนี่ก็เป็น อ่าเป็นธรรมชาติ การฟังเป็นก็เป็นธรรมะอยู่ นี่แหละดีแล้ว จำได้ว่าละอันบอกทุกวัน
ค่ะปู่
จิตอาวรณ์ เทพสังหรณ์ กรรมบันดาลอาหารเป็นพิษที่ยังแหละคนฝันนะเข้าใจว่า
ค่ะปู่
จิตอาวรณ์ฝันเห็นลูกเห็นหลานเออคิดน้ำเหล็กน้ำหวยแล้วก็ฝันเห็นเหล็กเห็นหวยเด้เข้าใจว่า ฝันเห็นตัวแดงคือออกมากกว่าแม่นซ้ำมันคืนมากตัวนี้นะเข้าใจว่า
ค่ะ ยามใดสิฝันแบบ
อืม
<laughs> ตัวแดงนำเขา
อืม อืม ท่านอยากมีโชคมีลาภสิเว้าทุวังเอาวะเจ้า สิเว้าทุวังเอาวะ
ค่ะปู่
<coughs> สิเว้าในในเด้
ค่ะ
จักสิแม่นบ่แม่นล่ะสิเว้าเป็นพญาเด้ ของกินบ่กินมันเน่าเพิ่นว่าของเก่าบ่เรามันลืมเพิ่นน่ะเห็นบ่ อืม ของกินบ่กินมันเน่าของเก่าบ่เรามันลืมเพิ่นว่าเห็นบ่
ค่ะ
อืม คนมีปัญญาขึ้นแต้มลงแต้ม อืมตรงก็ตรงอยู่แต่ว่าก็ฮู้จักกลับไปกลับมามันเป็นจังซั่นเด้ อืมซั่นเด้พิจารณาตัว อืม
เข้าใจแล้วค่ะปู่บาดนี้
ของกินบ่กินมันเน่าของเก่าบ่เรามันลืมเพิ่นว่า อันนี้หมายความว่าจังไดก็บ่ฮู้จักหมายความว่าข้อยสิแปลสู่ฟังเนาะหมายความว่าหมู่เจ้าอย่าลืมข้อยเด้อ
ค่ะ
ให้ระลึกถึงข้อยแน่นะ
ค่ะ
อืม ก็มาเยี่ยมมายามแน่จังซี่ล่ะนี่ล่ะ
ค่ะ
เข้าใจบ่
ค่ะ
ของกินบ่กินมันเน่าของเก่าบ่เรามันลืม ของกินบ่กินมันเน่าของเก่าบ่เรามันลืม ของกินบ่กินมันเน่าเด้อเอาไว้โดนๆมันบูดเด้
ค่ะ
มันเสียน่ะนะอาหารน่ะเอาไว้นานๆนะที่เราไม่กินน่ะ ของเก่าบ่เรามันลืมของเก่าถ้าเรา เฮาบ่พยายามทวนมันก็ลืมน่ะนะ ที่ยังเฮาสวดมนต์สวดพรนี่แหละคันเฮาบ่ได้สวดโดนหลายปีแล้วก็เลิกลืมเด้ อันนี้ก็คือกันอันใดก็คือกันนะเอาเห็นสมควรแก่เวลาสวัสดี
สอง